ครับสวัสดีครับนักเรียนครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของการสร้างตาราง นะครับในการออกแบบเว็บไซต์นะครับเราจะใช้ตารางในการควบคุม ส่วนที่เป็นเนื้อหา นะครับหรือว่าการแสดงผล ของเว็บไซต์นะครับเอกสารของเราที่เราสร้างขึ้นนะครับที่เราเรียกว่าเว็บเพจเนี่ยนะครับเราจะใช้ตารางเข้ามากำหนดขอบเขตของการแสดงผลข้อมูล นะครับเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราไปที่เพจนะครับ property ก่อนนะครับแล้วเราก็ไปกำหนดในส่วนของ left margin นะครับ top margin นะครับ right margin แล้วก็ bottom margin นะครับให้เป็น0นะครับให้เป็น0นะครับคลิก apply แล้วก็โอเคนะครับ จากนั้นเราไปที่ table นะครับเครื่องมือที่เป็นแถบเครื่องมือที่เป็นช่องตารางแบบนี้นะครับ มีชื่อว่า table นะครับ แล้วเราก็มากำหนดนะครับ row นี่คือจำนวนแถวนะครับแถวของตารางนะครับเราจะให้มีอยู่3แถวนะครับแล้วก็ให้ ตารางของเรามีอยู่1คอลัมน์ นะครับความกว้างของเว็บเพจเรานะครับ 1,000 นะครับเราตั้งเว็บเพจเราที่ 1,000 พิกเซล นะครับความหนานะครับเรากำหนดให้เป็น0ไม่ใช่ความหนานะครับตัวความหนาของ border นะครับเราไม่ให้มีนะครับส่วน cell padding กับ cell spacing นะครับเราให้เป็น0นะครับทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้คือรูปแบบของตารางนะครับของเรานะครับเราคลิกโอเค นะครับเราจะได้ตารางขึ้นมาในลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เราไปที่ property ของตารางนะครับเลือกอะไรนะครับอะไรนะครับเลือก center นะครับตารางก็จะ เคลื่อนจากตำแหน่งนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายให้มาอยู่กึ่งกลาง นะครับ คลิกในช่องที่2ช่องแรกนะครับคลิกในช่องแรกนะครับเรากำหนดให้ความกว้างของช่องแรกตรงนี้นะครับเราจะทำส่วนหัวของเว็บเพจเราเนี่ยให้สูง200พิกเซล นะครับแล้วก็ในส่วนของ footer นะครับในแถวที่3คลิกในแถวที่3นะครับเราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับส่วนของความสูงของแถวที่3นะครับให้เป็น100นะครับแล้วเราก็กำหนดนะครับส่วนของ BG Color นะครับของส่วนที่เป็น footer นะครับเราให้กำหนดให้เป็นสีเทา นะครับส่วนที่เป็นเนื้อหาในช่องตรงกลางนะครับเรากำหนดให้เป็นสีขาว นะครับและส่วนตรงนี้เราจะไปตัดรูปภาพ นะครับมาแปะนะครับเพื่อที่จะทำให้เป็นหัวเว็บไซต์ของเรานะครับหรือถ้าเราไม่ตัดภาพก็อาจจะใส่เป็น color นะครับ BG ตรงนี้นะครับ BG ก็คือ background color นะครับ ก่อน ในการออกแบบของเราเนี่ยเราจะไปตัดภาพนะครับมาใส่ ให้เป็นส่วนที่เป็นหัวเว็บนะครับ นักเรียนอย่าลืมว่านะครับความกว้างของตารางที่เราสร้างขึ้นมานะครับมีขนาดความกว้าง 1,000 นะครับกว้าง 1,000 พิกเซลนะครับแล้วก็ความสูงที่เรากำหนดมาในช่องนี้นะครับ อยู่ที่ 200 พิกเซลนะครับส่วนในแถวที่2นะครับเรากำหนด ตรงนี้นะครับในส่วนที่เป็น vertical นะครับกำหนดให้เป็น top นะครับเพื่อที่จะ ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับเพื่อที่ใส่ข้อมูลเข้าไปตรงนี้นะครับ เราใช้โปรแกรมนะครับในการตัดภาพตัวนี้เราจะใช้โปรแกรมนะครับ Photoscape นะครับเราเข้า Photoscape นะครับแล้วคลิกแก้ไขภาพ นะครับเลือกรูปภาพที่จะนำมานะครับเป็นส่วนหัวของเว็บไซต์เรา นะครับตอนนี้ครูจะใช้รูปภาพนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นรูปต้นไม้ใหญ่นะครับสังเกตดูรูปภาพนี้นะครับมีขนาดความกว้าง 2,400 นะครับพิกเซลนะครับความกว้างตรงนี้นะครับซึ่งมันจะกว้างกว่าไอ้ส่วนที่เป็นเว็บไซต์ของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่ารูปภาพนี้มีขนาดความกว้างมากเกินไปนะครับมากเกินกว่าเว็บไซต์ของเราที่มีความกว้างที่ 1,000 พิกเซลนะครับให้เราคลิกย่อขยาย นะครับคลิกย่อขยายแล้วเราก็ปรับขนาดความกว้างนะครับของรูปภาพนี้เป็น 1,000 พิกเซลนะครับคลิกตกลง ตอนนี้ภาพของเรามีขนาด 1,000 พิกเซลแล้วนะครับ จากนั้นเราไปที่เมนูตัดภาพนะครับคลิกที่ option นี้ pop-up นี้นะครับส่วนของการเลือกนะครับ คลิกที่กำหนดอัตราส่วนเพื่อตัดภาพ <coughs> เรากำหนดไปที่ 100 ความกว้าง 1,000 พิกเซลนะครับความสูง 200 นะครับคลิกตกลงนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเกิดกรอบ ให้เราเลือกว่าเราจะตัดภาพในตำแหน่งใด นะครับ เราจะตัดภาพในตำแหน่งใดนะครับ ว่าเราจะเลือกภาพในตำแหน่งนี้นะครับ ภาพในตำแหน่งนี้ เราจะเลือกเอาด้านบนนะครับเราก็คลิกตัด นะครับคลิกตัดภาพจะได้ภาพนะครับเท่ากับจำนวนที่เรา fix ไว้เมื่อกี้ก็คือความกว้าง 1,000 ความสูงนะครับ200 พิกเซลนะครับไปที่เพิ่มวัตถุ นะครับคลิกที่ตัว T นะครับเป็นการพิมพ์ข้อความลงไป นะครับ เราทำเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไรครับ ระบบสมมตินะครับระบบคอมพิวเตอร์นะครับระบบคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็นรูปแบบสีตัวอักษร นะครับ รูปแบบตัวอักษร นะครับ ลองเลือกฟอนต์ที่มี ตัวที่ชัดเจนโดดเด่นนะครับ นี่เราต้อง ใช้ศิลปะนะครับในการเลือก ตัวที่ออกหนาๆหน่อยนะครับ สีของตัวอักษรนะครับขนาดของข้อความ นะครับขนาดข้อความตรงนี้ใช้เส้นรอบนะครับเลือกสีเส้นรอบก็คือ สีที่เป็นเส้นรอบเพื่อที่จะทำให้มันโดดเด่นขึ้นนะครับเงา นะครับใส่เงาเข้าไปด้วยนะครับ คลิกตกลงนะครับเสร็จแล้วก็เลือกตำแหน่งของการวาง ข้อความนะครับเลือกตำแหน่งในการวางข้อความ นะครับแล้วเราจะเพิ่มเติมในส่วนที่เป็น เส้นนะครับ หรือว่าจะเลือกเพิ่มเติมในส่วนที่เป็นรูปภาพ นะครับ ภาพอื่นๆนักเรียนก็สามารถที่จะเลือกได้ นะครับ ส่วนของภาพที่มีอยู่ในนี้ก็จะมีให้เราเลือกได้หลายรูปแบบนะครับ เป็นภาพที่เขามามีมาให้กับโปรแกรม Photoscape นะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายในการใช้งาน นะครับนี้ เพิ่มเติมเข้ามาได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการหมุน นะครับ ส่วนของ background พื้นหลังตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับฟิลเตอร์นะครับ ความชัดเจนความคมชัดของข้อมูลได้ของภาพได้ นะครับ ถ้าภาพของเรานะครับมันไม่ค่อย ที่จะสว่างก็สามารถที่จะมาปรับเพิ่มความสว่างความมืดได้ นะครับ เพิ่มความมืดเข้าไป นะครับ เพิ่มความมืด เป็นฟิลเตอร์โปรแกรมในการแต่งภาพง่ายๆนะครับสำหรับ ในส่วนของโปรแกรม Photoscape นะครับ ซึ่ง คุณครูก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องของโปรแกรม Photoshop นะครับ เพราะว่าโปรแกรม Photoshop เนี่ยในการตกแต่งภาพก็ สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ในการตัดส่วนหัวภาพ แต่ว่าเอาง่ายๆก็คือ นักเรียนใช้โปรแกรมนะครับ Photoscape ในการตัดแต่งภาพเพื่อที่จะมาทำเป็นหัวเว็บไซต์ได้ นะครับ ก็มีฟิลเตอร์ นะครับ ให้เราเลือกได้ นะครับตรงนี้ ฟิลเตอร์ นะครับต่างๆลองไปเล่นดูนะครับ ลองไปปรับแต่งดู ปรับเปลี่ยนโทนสีนะครับ ตรงนี้ ฟิลเตอร์โทนสีนะครับ สีที่มัน ไม่ค่อยสวยนะครับ เราก็อาจจะมาปรับแต่งได้ นะครับ ฟิลเตอร์นะครับ นี่เป็นภาพ เราไม่เลือกก็ได้นะครับ อันนี้สะท้อนแสงนะครับ แสงสะท้อน ตำแหน่งของแสงสะท้อนนะครับ ตำแหน่งของแสงสะท้อนจะเห็นปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะครับจำนวนของแสงสะท้อน จะเพิ่มมากขึ้นไหมนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการตัดภาพที่จะมาทำหัวเว็บนะครับ เราคลิกบันทึก นะครับ แล้วก็บันทึกเป็น นะครับ มาเลือกตำแหน่ง งานของเรา นะครับ งานของเราอยู่ที่ไดรฟ์ E นะครับ แล้วก็เว็บคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้ครูก็ตั้งชื่อว่าเป็น top นะครับ top.jpg นะครับ คลิก save นะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นหัวเว็บไซต์นะครับ ทีนี้เอาอีกสักส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะดำเนินการ นะครับ ส่วนที่เป็น ท้ายเว็บนะครับ ก็คลิกตัดภาพนะครับ เราก็กำหนด ส่วนของการที่เราจะตัดภาพนะครับ เนื่องจากว่าภาพนี้มีขนาดที่ 2,000 นะ เป็นภาพต้นฉบับที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับ เราจะต้องย่อขยายก่อนเพื่อให้มีความกว้างที่ 1,000 พิกเซลนะครับ มาที่ย่อขยายแล้วก็ พิมพ์ความกว้างเข้าไปเป็น 1,000 นะครับจากนั้นเราก็มาตัดภาพ กำหนดอัตราส่วนของการตัดนะครับเมื่อกี้เราตัดเป็น 1,000 คูณ 200 ตัวนี้เราก็เปลี่ยนความกว้างเป็นความสูงเป็น 100 นะครับ ว่าเราจะทำให้ส่วนนี้ไปเป็นส่วนที่เป็นท้ายเว็บไซต์ของเรา นะครับคลิกตัดภาพ นะครับมาที่ หน้าหลักนะครับแล้วก็มาที่ความคมชัด เราจะมาปรับจำนวนความคมชัดให้เขาเบลอลงนะครับให้เขาเบลอลงนะครับ ความคมชัดนะครับ ความเข้มของภาพ นะครับเอาเป็นความเข้มต่ำ นะครับปรับแสงของวัตถุ นะครับ ปรับแสงอันนี้ผ้ามัว นะครับ คลิกตกลงนะครับก็จะได้ภาพที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับภาพเบลอๆส่วนของฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับกำหนดให้ เพิ่มความมืดนะครับตรงนี้มีอะไรบ้างเราเรียนลองไปปรับดูเราจะทำให้เป็นภาพที่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับเป็นภาพลางๆนะครับภาพลางๆก็ได้นะครับ มีภาพลางๆนะครับก็ปรับแต่งได้ นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็บันทึกไว้นะครับบันทึกนะครับบันทึกเป็นนะครับ เป็น bu bottom นะครับBT ก็แล้วกันนะครับ BT bottom นะครับคลิก save นะครับจากนั้นก็สลับมาที่โปรแกรม Dreamweaver ของเรานะครับ มาที่ browse นะครับหรือเราจะไปดูที่ panel ของเราก็ได้เราจะเห็นว่า มีภาพนะครับที่เป็น BT นะครับแล้วก็มีภาพที่เป็น top นะครับคลิกที่ส่วนหัวนะครับ <coughs> แล้วเราก็คลิกที่ point to file คลิกค้างไว้แล้วก็ลากมาชี้ที่นะครับ top นะครับไฟล์ top เราก็จะได้เป็นการกำหนดส่วนหัวภาพหัวเว็บนะครับ ส่วนท้ายเว็บก็คลิกค้างไว้แล้วก็ชี้มาที่อะไรนะครับ BT นะครับส่วนท้ายเว็บ เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะทำส่วนหัวเว็บนะครับไซต์แล้วก็ท้ายเว็บไซต์ได้นะครับตรงตำแหน่งนี้ก็ใส่ข้อมูลเข้าไป นะครับ ใส่ข้อมูลเข้าไปในส่วนของ ผู้จัดทำนะครับ เวลาเราพิมพ์เอกสารนะครับเวลาเราพิมพ์ใน ตัว Dreamweaver เวลาเราจะขึ้นบรรทัดใหม่ก็ให้กดปุ่ม Shift Enter นะครับกดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วกด Enter นะครับ เราก็ใส่อีเมลใส่ชื่อผู้ที่จะทำเข้าไปนะครับ <coughs> โอเคนะครับในส่วนนี้เป็นการทำ นะครับหัวเว็บไซต์นะครับการทำหัวเว็บไซต์ นะครับ ส่วนที่เป็นเว็บไซต์ เดี๋ยวเราลองเซฟนะครับ แล้วเราก็ลอง preview ดูนะครับ preview ในเบราว์เซอร์นะครับ Preview in browser นะครับ Chrome นะครับก็จะได้หน้าตาของเว็บไซต์มาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาเว็บไซต์ นะครับ ส่วนของเนื้อหานะครับ ตรงนี้ก็จะนำเนื้อหามาใส่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นฟุตส่วนของหัวเว็บนะครับ ตรงกลางเป็นส่วนเนื้อหา แล้วก็ส่วนท้ายของเว็บไซต์เรา นะครับ ครับนักเรียนลองไปฝึกปฏิบัติดูนะครับสำหรับการออกแบบเว็บไซต์นะครับ โดยใช้ ตารางนะครับ